ค่ะขณะนี้ก็คือเป็นการมอบของให้เด็กๆนักเรียนบ้านดงยางนะคะ ค่ะกำลังมอบมีหลายอย่างนะคะมีปลากระป๋องมีมาม่านะคะ
นักเรียนที่รับมอบวันนี้ประมาณห้าร้อยห้าสิบคนนะคะทาง
ค่ะ ให้ตังค์ด้วย
ฮะ
ตังค์ด้วยมีตังค์ให้ด้วย
ก็ก็ให้ตังค์ด้วย
โอ้
ก็จะมีเงินนะคะเงินกีบนะคะคนละเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
พันเท่าไหร่
ต้องถามนะต้องถามดูว่าคนละเท่าไหร่แล้วก็มีอาหารอาหารยังชีพนะคะก็มีมาม่าด้วยนะคะปลากระป๋องนะคะคนละคนละห่อคนละถุงแล้วก็พร้อมเงินนะคะ
สองหมื่นกีบสองหมื่นกีบบ้านบ้านเผอิญเศร้าพัน
ทุกคนวันนี้เด็กก็มีความสุขนะคะครูก็มีความสุข
มีความสุขแล้วเนี่ยดีใจ
ดีใจด้วยอันนี้ก็นะคะเหมือน
จะเป็นอันเรียนไหมล่ะวันนี้
แล้วเขาก็ไปเรียนต่อ
เอ้าเขาไม่ได้ตังค์ตังตัง
ยังบ่ทันได้เงินเดี๋ยว
ยังค่ะยัง
เออไป
โอ้
ได้แล้ว
ต้องได้ทุกคนนะลูก
ถ้าใครยังไม่ได้ก็กลับคืนนะลูกกลับคืนมารับตังค์ด้วย
ค่ะมารับตังค์เลยค่ะค่ะ
ผู้ใหญ่ใจบุญนะคะวันนี้
ผู้ใหญ่ใจบุญไม้แจกนะคะจากบริษัทอะไรบ้างคะคุณพี่บริษัท
ค่ะแจกเอง คุณมานพนะคะ
ค่ะ คุณมานพนะคะบริษัทของคุณมานพนะคะ
คุณมานพ
ค่ะคุณอานพ
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วไปเลยค่ะอ๋อได้แล้วไปเลยค่ะ
โอ้ย
นึกว่ายังไม่ได้
ได้ได้เรื่องของกินได้ทั้งเงินโอ้ยดีใจดีใจ
ค่ะ
ดีใจจังเลย
ดีใจได้ทั้งได้ทั้งของกินได้ทั้งยิ้มทองได้ทั้งเงิน
จ้าคนยิ้มหน้าไม่หุบเลยนะคนยิ้มมากเลย สิ่งของแล้วก็เงินวันนี้ก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับคนที่นำสิ่งของและเงินมาบริจาคก็ขอให้ร่ำรวยความสุขสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพก็แข็งแรง
ค่ะร่ำรวยนะคะ
ปี ปีหน้าก็จะมา
ค่ะใช่
เอามาอีกมาทำบุญอีก
ค่ะขอให้ได้ผลกำไรเยอะเพื่อที่จะได้มาพัฒนาได้มาแจกเด็กนักเรียนอีกนะคะขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ
ค่ะ สุดยอดแล้ว
ค่ะ
ผู้ใจบุญก็คือคุณนะคะแล้วก็คุณเต็นนะคะทีมงานพอแล้วนะคะสี่นาทีแล้ว
อันนี้เป็นคุณครูนะคะเป็นคุณครูครูประจำโรงเรียนบ้านดงบังนะคะ
เงิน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 อย่างว่าอะไรเงินเอ
ก่อน
อ่าอาจารย์มีความรู้สึกยัง
อ
ถ้าถ้านักเรียนไม่เอาคุณครูก็รับแทนเลยนะ
ไงดีใจไหมคะ อ่ามีความรู้สึกจังใด
อันความความรู้สึก ดีดีใจน้ำน้ำลูกน้ำหลานนักเรียนเออได้กินข้าวอิ่มแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้กินน้ำเย็นเย็นหวานหวานๆแล้วยังได้ของขวัญติดไม้ติดมือได้เงินเมื่อน้ำอีก
ค่ะ ค่ะโอ้ดีมากๆเลยนะคะ
ขอบใจทั้ง ผู้ใหญ่ใจด
คุณครูคุณ
ค่
ี
ครูก็ต้องบอกให้นักเรียนนะคะเอาไปให้คุณพ่อคุณแม่นะ
ะ เดี๋ยววันหลังค่อยไปขอใหม่
เน้นนะ ต้องเน้นนะคะต้องให้คุณครูเน้นให้นักเรียน
อืม
ไปให้คุณพ่อคุณแม่
ก็ได้ดีใจเบิดได้กินอิ่ม
ค่ะ
เออได้ได้เงินกลับบ้านอีกได้ของฝากเมื่อบ้านอีก
ค่ะ
อ้าวตัวเล็กก็มี
โอ้เยี่ยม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 
<laughs> เล็กจังเลย
โอ้ย
เยี่ยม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 
<laughs> ลูกคุณครูไหมน่ะ
ลูกผู้
<laughs> ลูกครูเส้น
สิทธิพิเศษ
เส้นใหญ่เท่านี้
เส้นใหญ่ตะกี้ได้เข้ากล้องอยู่นะ
อ้าวไม่เอาไม่เอาแต่บอกเลย
ได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
โรงเรียนบ้านดงยางนะคะอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงยางโรงเรียนบ้านดงยาง
อ่าเดี๋ยวให้ทีมงานมา พี่ฮะพี่พี่ทีมงานมากับหลวงพ่อมาอาจารย์ด้วยอาจารย์
ไปแจก ไปแจก ไปแจกพี่พิมพ์ไปแจก
ร้านไทยให้ก็ ร้านไทยให้ไทยกันแม่จะได้เออ คนนี้ตังยัง ได้แล้วได้แล้ว โอ้โหมั่วใหญ่เหรอวะ มั่วไปเหรอวะ ยิ้มไปเลยดีใจหลายยิ้มไปเลย
ค่ะอันนี้เป็นการแจกของให้นักเรียนนะคะ นะคะแล้วก็ให้นักเรียนนำกลับบ้านนะคะก็มีอยู่หลายอย่างนะคะในหอ ค่ะ ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งไว้ให้เดี๋ยวแบ่งไว้ให้เออ เออได้ได้ได้ ตามภาษาได้
เส้นใหญ่จังเลย <laughs> ฮะ
มาเลยมาเลยนะมาเลย แก้ว แก้วสีดำพี่
เไปได้แล้ว
ขออนุญาตสอบถามคุณครูได้ไหมคะ ขออนุญาตสอบถามคุณครูได้ไหม
หึ
สอบถามได้ไหมคะคุณครู อ่ะบุคลากรของเรากี่คน
นักนักเรียนอยู่ในนี่
เฉพาะเฉพาะครู
พอครูอยู่ในนี่มีอยู่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดคน
แล้วก็ เออ
เอาเจ็ด
แล้วแล้วภารโรง
บ่บ่มีอยู่นี่จะจะบ่มีภารโรง
อ๋อเหรอ
อยู่โรงเรียนบ้านข้อยจะจะบ่มีภารโรง
นึกว่ามีภารโรงแล้วใครดูแลความสะอาด
ความสะอาดนี่จัดตั้งเป็นสิทธิเวรของแต่ละห้องแต่ละมื้อ ในในห้องนี้เขาจะรับเป็นสิทธิเวรเป็นมื้อเป็นมื้อเป็นมื้อไปหมุนกันเลย ความสะอาดหรือว่า รักษาปัดกวาดแม่นเบิดนี่กันเด้อแต่ละรักษาเวรยาม รักษาซอยกัน แม่นสิทธิเวรเป็นสิทธิเวรของห้องรับผิดชอบ ในหันที่นี่ผู้ผู้นำพาของห้องเป็นผู้เป็นผู้นำพาในมื้อนั้น เขาสิหมุนกันเลย
ทุกโรงเรียนก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ทุกโรงเรียนก็จะเป็นแบบนี้หมดไม่มีภารโรง
บ่มี
ไม่มี
บ่มี
ก็แสดงว่าไอ้รัฐไม่จัดงบให้เนาะไม่มี
ก็ก็ก็บ่รู้บ่รู้นำกันกับบ้านระบบบ้านข้อยมันเป็นแนวนี้
รัฐบาล มามันเป็นมาโดนแล้ว
แม่น
ปัญปัญหาของนักเรียนปัญหาของนักเรียนที่เขาพบ มีไหมปัญหา
มีมีอยู่ช่วงหลังโควิดมานี่มี
ดิ หลังโควิด
นักเรียน หลังโควิดมาหลังจากโควิดเข้ามาแล้วปึ๊บนี่
เออ
นักเรียนนี่เริ่มน้อยลง
อ๋อเหรอ
ปริมาณนักเรียนที่เข้ามานี่น้อยลง
จ้า
ปกติแล้วมันสิตกอยู่แต่คราวที่ก่อนโควิดนี่เจ็ดร้อย
เออ เจ็ดร้อย
แปดร้อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเหลือแต่ห้าร้อยปลายคือที่เห็น เดี๋ยวนี้น้อยลง
เด็กไปไหนอะ
ย้อนผลกระทบจากโควิดเศรษฐกิจ
เอาเศรษฐกิจ
แม่นเศรษฐกิจบางเทื่อพ่อแม่ บ่มีบ่พอสิส่งลูกเรียนได้
ให้อยู่บ้านเลย
บางเทื่อพ่อแม่ปะลูกอยู่บ้าน
ให้ไปรับจ้าง
แต่ไปรับจ้างคือไปต่างประเทศไป
จ้ะ
ทำงานบ่อนอื่นนะเฮ็ดให้ปะละทางนี้
จ้ะ อืม แสดงว่าพวกที่ได้มาเรียนนี่ถือว่าฐานะดี ไคแหน่
แม่น
จ้ะ
ทางพ่อแม่ก็ตัดสินใจส่ง
โอ้
อืม
เออ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนทุกคนก็ต้องตั้งใจเรียนเนาะ เพราะว่าเขามีโอกาส
แม่น
แต่ว่าเรานี่ ถ้านักเรียนอ่อนนี่ได้ซ้ำชั้นบ่คะ อยู่เดี๋ยวเนี้ย
ก็มี
อ๋อ มีอยู่บ่
ก็แต่ว่าบ่หลาย
ก็ ก็ถือว่ามีอยู่
มีอยู่แต่ว่าบางปีบางปีก็มีหั้นส่วนใหญ่สิบ่ซ้ำดอก
ให้ซ้ำชั้น โอ้ ติ เว้นแต่ว่าแบบปึก
บึกอีหลีก็บ่สำคัญแต่แม่น
ปึก ติ
ปึกอีหลีพู้นแหละจั่งจั่งสิอันนี้ได้อยู่เหนือนั้นก็สิแม่นบ่บ่สู้ซ้ำ
เออ ค่ะ อันนี้คุณครูนี่ โทษนะคะ สอนอยู่
โดย
ไอ้ รับผิดชอบดูแลชั้นใด ม.
คือสอนสอนอยู่ม.ม.หกกับม.เจ็ด
ใด ม. หก กับ ม. เจ็ด เนาะ
แม่นนี่เด้ผู้อำนวยการ
มีมีห้องอำนวยการ
โอ้บ่ค่ะ
ท่านผอ.
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้รองผู้อำนวยการ
ค่ะ
แม่น
สวัสดีค่ะ
กำลังสัมภาษณ์
ผู้หนึ่งล่ะก็เลยผู้หนึ่งก็
ค่ะ
จ้ะ
อ่าพานักศึกษาไปเสงนักเรียนเก่งอยู่อ่ามัธยมสมบูรณ์
ไปแข่งขันไปเสงแข่งขันขันกลุ่มขันโรงเรียน
แข่งขัน อืมแต่ว่าแต่ว่าก็ได้มาตรการว่าเอาไว้ให้นักเรียนเก่งเด้อว่า
อืม
ครับ
แม่น
แม่น
เป็นที่ลำ
ก็ดีใจก็ดีใจก็บ่มันก็บ่เคยมีจังซี่นะเพราะว่าก็คือกันกับไอ้เว้าอยู่ในอันนั้น
ถือถือว่าครั้งแรกใช่ไหมคะท่านผอ ถือว่าครั้งแรกใช่ไหมที่
แม่น
มีผู้ใจบุญมาบริจาค
แม่น แม่น
สุดยอดเลยเนาะ
ก็จังว่าดีมุกดีใจเนาะจนบ่จักสิว่าแนวใดพุ่น <laughs> นี่มูลค่าที่เพิ่นมาซอยที่เพิ่นซอยนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้นี่
หลายล้านค่ะ
เออ เออย่างเขาอยากว่าซาวล้าน
ตายตายหลาย
ยี่สิบล้าน
แต่ขนาดพัดลมเฮานี่ก็ตกอยู่ซาวซาวแล้ว
สาวสอง
สสองเครื่องเฮามาไล่เป็นเงินกีบนี่มันก็สิตกอยู่ซาวกว่าล้านแต่เด้
แม่น
อืมยังเครื่องอื่นๆนี่
โอ้ คุณครูไปเลย
โอ
โอ้คู่คู่ก็ไล่
้
ก็ได้เลย
โอ้น่ารักจังเลยคุณครูสวยค่ะสวยสวยสวย
น่ารักค่ะสุดยอดค่ะสุดยอด
ดีมากค่ะดีมากค่ะค่ะ
โอ้คันคู่นี่คูณสองบ่โอ้
สองใบ
ยพอสิได้ไปย่างคือกันได้นี่
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปเลยค่ะ
เบิดแล้วร้องเบิดแล้วค่ะจะได้ถ่ายรูป พอกันต้องไปดิ โดย โดยโดย
เออ
โอ
วันนี้ทุกคนมีความสุขค่ะคุณครูก็ได้รับ
้ยิ้มเลย ค่ะวันนี้คุณครูก็ได้รับด้วยนะคะ
ได้รับด้วย
ได้รับสิ่งของนะคะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีค่ะ ยินดี
happy หมดเลยค่ะวันนี้
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
happy ยิ้ม
โอ้ ไหนขอดูหน่อยมีอะไรบ้างคะ
ได้สองเด้งเลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะมีอะไรบ้าง
มีปลากระป๋อง
ค่ะ
มี ไวไวเอลซี
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วก็
ค่
เอ่อ
มี
ะโอเค
เงิน
มีสุดนักกีฬาบ่อยู่นั่นคือคือผ่านๆเห็น
ค่ะ
บ่บ่แม่นชุดนักกีฬาเป็นชุดเครื่องนุ่ง
น่ะ โอ้
ครอบครัวเป็นเครื่องนุ่งเฉพาะใช้เครื่องครอบครัว
เพราะว่าไปไปเบิ่งอยู่ในคือว่ามี
แต่ว่าเราไปแกะออกเบิ่งแล้วก็ปั้นให้ลูกให้หลาน
มีแต่เครื่องนุ่ง
แม่นค่ะ เป็นเสื้อผ้า
แม่นเสื้อผ้า
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้าง
เออดีใจดีใจเออทั้งดีใจ
ดีใจไหมคะปลื้มใจ
เบิดแล้วบ่
ดีใจ
ไหม?
ลูกหลานนักเรียนเฮาเบิดแล้วบ่
ทั้งขั้นเทิง มีผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะ
อืมได้มา
มีผู้ใหญ่
เออ
วันนี้ท่านรองผอก็รู้สึกดีใจนะคะปลาบปลื้ม
ใจดีมาให้ ค่ะ ค่ะ
อืม
ผอ. ก็พูดไม่ออก ผอ. ดีใจมาก ก็เลยให้รอง
<laughs>
ผอดีใจมาก
พูด ค่ะ
รองเอ่อรองผอกับผู้หนึ่งนำพานักเรียนไปไปเห็นครูอาจารย์เฮา
ท่านรองท่านผออีกกี่ปีเกษียณ
ปีเดียวอีกปีเดียว
อ๋ออีกปีเดียว
พร้อมกัน
เกษียณเนี่ย
ยังอีกปีหนึ่ง
เกษียณพร้อมกันเลย
ปีเดียว
พร้อมกัน
โอ
พร้อมกัน แล้วก็จะเกษียณปีหน้า
้ แม่นนี่ปีปีหน้าคือกันเออ
เราก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นรุ่นเดียวกัน
เออ
เดียวกันนะคะมาเบิ่งเราอยู่คิดว่าคิดเบิ่งเราแล้วคิดว่าน่าจะน่าจะเกษียณไวๆนี่นะ
<laughs>
เออ
แม่นนี่แหละนี่นี่ท้ายปีนี่เดือนเดือนที่หนึ่งนี่เพิ่นได้เขียนแล้วนี่ไปเขียนแต่ว่าเขาตกลงบ่ออกมา
อาจจะปีอาจอาจจะสอง ไปเขียนหมายความว่า
ไปเขียนหมายความว่าเราไปเขียนประวัติเยี่ยมพักผ่อนบำนาญ
ค่ะ
เกษียณแล้วบำนาญ
อยู่กับสวนอิ่มสุข Happy Garden by วีนะคะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์
ต้องได้ไปเขียนเอกสาร
กดแชร์
ในห้องการ
กด Subscribe นะคะ ค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ
เงินเดือนในปัจจุบันนี่ประมาณอยู่